สวัสดีครับ ผมนายภัทรพล จิมา วันนี้จะมาทำรายงานที่1นะครับ
ดูหาเลย
การใช้งานเซนเซอร์ Ultrasonic Model
นี่ต่อเรียบร้อยแล้วเราก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน
เออ
ต่อตามวงจรนี้นะครับ ในหนังสือนะครับ
เออใช่ แค่เสร็จที่นี่
ต่อเสร็จแล้วนะครับ
เราก็เอาแค่นี้ไว้ตรงนี้ไว้
ไอ้ยคือมาหานี่คือสอนได้เคียมากดูดิ
หลังจากนั้นก็ใส่โค้ด ลงไปใน
เอาไม่ไอ้
Arduino นะครับ
เอ๊ะลัดวงจรมันอ้อนอ๋อมีนี่แล้วแค่นี้
แล้วก็ตรวจสอบว่า
นี่ของมันอย่างนี้อ่ะ
กี่เส้นอ่ะ
ถูกหรือเปล่านะครับ
จำเราสำ
มันจะเสียสี่เส้น
เอาแค่สี่เส้นเว้ย
อีอันนึกว่าจะยากเลยตอนแรกมีตาต่อเลยนี่
หลังจากนั้นก็ รันนะครับ
นะ
แล้วก็เข้าไปที่ Tools
อะไรนะ
ก็ทำไมไม่เยอะเลยอ๋อนี่คือบอลแย่
เข้าไปที่ Serial Monitor นะครับ
เรียบร้อย
มันเรียบร้อยแล้วเนี่ยยังไงเราไหม
แต่มันไม่มีตัวต้านทานอัลต้ามัน เออมันต้องใช้นี่ก็มันมีสองแบบนะ
การทำงานของมันนะครับการทำงานของเซนเซอร์
ใช่นี่แล้วก็เราต้องใช้โค้ดตัวไหนตัวนี้
เมื่อนำวัตถุเข้าใกล้
เอ้าทำไมเป็นอย่างเงี้ยต้องดึงออกอ่ะ
โอ้เสร็จเลย
มันต้องดึงออกอ่ะ
ไหม พอมันมีตัวผู้
ค่าก็จะกลายเป็น0นะครับ
มันจะมีตัวผู้กับตัวแม่นี่ตัวผู้อ่ะ
เมื่อเอาออก
ตัวนี้ตัวแม่
ค่าก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ
ตัวแม่
ขอบคุณครับ